หลังจากที่เราแช่ข้าวเหนียวไว้เป็นเวลา1คืนนะคะ เราก็จะมาซาวอีกรอบหนึ่งก่อนที่จะเอาไปหุงนะคะ อันนี้ก็คือเทน้ำเก่าทิ้งก่อนนะคะ แล้วก็ไป ตักน้ำอีกรอบหนึ่งเพื่อมาซาวค่ะ ที่เราจะทำวันนี้นะคะ เรียกว่าจั๋วค่ะ เป็นอาหารพื้นบ้านของชนเผ่าม้งค่ะ ซึ่ง ไม่เคย เห็นใน ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนนะคะ เคยเห็นที่ญี่ปุ่น แต่ว่าของญี่ปุ่นเขาก็คือตำเหนียวมากๆๆเลยนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็คือไม่เหนียวขนาดนั้นนะคะ จะคล้ายๆกับข้าวจี่ แต่ว่าจะไม่มีการปรุงรส แล้วก็ เนื้อของข้าวเนี่ยจะละเอียดกว่าค่ะ หลังจากที่เราซาวข้าวได้นะคะ เราก็จะมาใส่ซึ้งค่ะ จะเริ่มจากตรงกลางก่อนนะคะ ใส่ไปเรื่อยๆค่ะ ใส่ไปนะคะ แล้วก็ ใส่จนหมดนะคะ แล้วก็เราก็ค่อยเกลี่ยให้มัน ทั่วซึ้งค่ะ นี่ค่ะ นี่ก็คือจะเป็นที่เราใส่แล้วก็เกลี่ยทั่วซึ้งแล้วนะคะ เราก็นำไข่ที่เราล้างแล้วเนี่ยลูกหนึ่งมา นึ่งด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะเอาไปใช้ในตอนที่จะปั้นเป็น ลูกๆนะคะ หลังจากที่เรารอข้าวสุกเนี่ย เราก็จะมาตัดใบตองนะคะ ตัดใบตองเนี่ยก็คือตัดออกจากก้านก่อนนะคะ ปริมาณใบตองเนี่ยเราสามารถ คำนวณเองจากข้าวที่เราจะใช้ค่ะ ซึ่งใบตองวันนี้นะคะ ก็ใช้ด้วยกัน4แผ่น อาจจะใช้ไม่หมดนะคะ แต่ว่ากลัวมันขาดนะคะ ก็เลยตัดมาเหลือดีกว่านะคะ ขนาดความกว้างของใบตองนะคะ ก็ประมาณ1คืบค่ะ หรือว่าอาจจะ ใหญ่กว่า อาจจะยาวกว่านั้นก็ได้นะคะ แล้วแต่ การปั้นลูกของเราค่ะ ว่าเราจะต้องการลูกใหญ่แล้วก็เอาใบตองที่มันขนาดใหญ่กว่าเดิม หรือว่าถ้าเราเอาลูกเล็กก็อาจจะเล็กกว่านี้ หรือว่าอาจจะประมาณนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะ เราก็จะตัดใบตองไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้คือใบตองอ่อนนะคะ ถ้าเป็นใบตองที่มัน แตกง่าย เราก็จะต้องเอาไปผ่านไฟก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้มัน ไม่แตกนะคะ การทำจั๋วของคนม้งเนี่ยจะใช้กินในช่วงฤดูหนาว เพราะว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้างอากาศหนาวนะคะ การปิ้งเนี่ยก็จะเป็นหลังจากที่เรา ทำกับข้าวอะไรอย่างนี้เสร็จนะคะ แล้วเวลาที่เรานั่งผิงไฟเนี่ยก็จะเป็นการปิ้งจั๋วไว้กินนะคะ ซึ่งการปิ้งจั่วเนี่ยก็เอาไว้จิ้มกับ น้ำผึ้งหรือว่าถ้าบ้านไหนไม่มีน้ำผึ้งเนี่ยก็สามารถใช้น้ำตาลที่เคี่ยว แบบเข้มข้นมาจิ้มก็ได้นะคะ หลังจากที่เราตัดใบตองเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาเช็ดนะคะ เช็ดทั้งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังนะคะ อันนี้ก็จะเช็ดไปเรื่อยๆ เช็ดหมดเลยนะคะ ในการใช้ใบตองห่อเนี่ยเราจะใช้ ด้านล่างของใบตองนะคะ เพราะว่า คนม้งเขาจะว่ากันว่าข้างบนเนี่ยมัน รับฝุ่นรับไอฝนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จะมีความสกปรกมากกว่าด้านล่างที่เป็นที่มีเสียขาวๆค่ะ ใบตองส่วนมากที่คนม้งเอามาใช้นะคะ จะเป็นใบตองป่าค่ะ เพราะว่ามันมีความกรอบน้อยกว่าใบตองบ้านค่ะ อันนี้ก็คือเราเช็ดเสร็จแล้วนะคะ เราเช็ดเสร็จแล้วเราก็จะมา ดูข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวยังไม่ค่อยสุกดี แต่ว่าไข่น่าจะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไข่ไปปอกนะคะ ปอกเปลือก เพื่อที่จะใช้ ในการปั้นค่ะ หลังจากที่เราเอาไข่มาแล้วเนี่ย เราก็ปอกนะคะ ปอก ในการปอกในการทำเนี่ยจะใช้แค่ลูกเดียวนะคะ แต่ว่าถ้าสมมติในการ ที่เราใช้ ข้าวเหนียวปริมาณมาก หรือว่าเราต้องการตำปริมาณมาก ก็อาจจะใช้ไข่2ฟอง หรือว่า3ฟองค่ะ พอเราได้ไข่มาแล้วนะคะ ก็เอาไข่ขาวนะคะ
เราก็จะกิน
เพิ่มพลังก่อนที่เราเนี่ยจะไปตำข้าวเหนียวนะคะ
กิน
อันนี้ก็กินกินกิน ด้วยความที่ตำคนเดียวก็จะกินคนเดียวนะคะ จริงๆไม่ใช่นะคะ จริงๆเราจำเป็นต้องใช้ไข่แดง ก็เลยไข่ขาวก็เลยเอามากินค่ะ ข้าวจะสุกแล้วนะคะ เราก็จะใช้ หลังจากที่เราล้างมือแล้วเนี่ย เราก็จะใช้ไข่ทาถุงพลาสติกค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้มันเหนียวถุงพลาสติกนะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราทำปริมาณไม่มาก ก็เลยจะตำในครกเอาค่ะ พอเราทาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปตักข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวนะคะ เราจะไม่ตักเยอะนะคะ เราจะแบ่งตำเป็น2รอบนะคะ เพื่อที่ จะไม่เยอะเกินไป แล้วก็ เพื่อที่มันจะ เหนียวตัวกันได้เร็วค่ะ หลังจากที่เราตักได้แล้วนะคะ เราก็จะ นำไปตำค่ะ ซึ่งเราก็ใช้ถุงรอง2ถุงนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้มัน แตกนะคะ สากแล้วก็ใส่ถุงด้วยนะคะ กลัวมัน ได้รสชาติของพริก เราก็จะตำไปเรื่อยๆค่ะ ตำไปเรื่อยๆ จะตำเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะให้มัน รีบก่อตัวกันในขณะที่มันกำลังร้อนอยู่นะคะ เพราะว่าถ้ามันเย็นเนี่ยมันจะไม่ค่อยก่อตัวกันนะคะ มันจะตำได้เละยากนะคะ ซึ่งเมื่อกี้การตำในครกเนี่ยก็คือการตำในปริมาณที่น้อย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยชาวเขาเขาจะใช้ในการตำในไม้เนี่ยค่ะ เป็นไม้ท่อนใหญ่ๆ แล้วก็มีการเจาะรูตรงกลาง แล้วก็เอาข้าวเนี่ยเทเข้าไป การตำก็จะมี2คนนะคะ การตำเนี่ย2คนก็คือจะสลับกันไปมาค่ะ อันนี้ก็คือ ตำไปเรื่อยๆนะคะ การตำค่อนข้างใช้แรงมากนะคะ การตำเนี่ยเราไม่สามารถตำคนเดียวหรือว่า2คนจนมันเละได้นะคะ ในการตำปกติของ ชนเผ่าม้งเนี่ยจะใช้คนประมาณ 4-6 คนเพื่อที่ จะสลับกันนะคะ เพราะว่าค่อนข้างใช้แรงมาก แล้วก็ เวลาก็ค่อนข้างเร่งรัดค่ะ เพราะว่าเราจะต้องรีบตำในขณะที่มันกำลังร้อนๆอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ ว่าถ้ามันเย็นแล้วเนี่ยมันจะจับตัวกันยากแล้วก็เละได้ยากค่ะ อันนี้ก็คือตำจนเมื่อยมือเลยนะคะ เหงื่อออกด้วยค่ะ อันนี้ก็คือจะตำเรื่อยๆ ในการตำตั๋วเนี่ยสามารถพบได้ ใน ชนเผ่าม้งเกือบทุกบ้านเลยนะคะ เพราะว่าในช่วงปีใหม่เนี่ยจะมีการตำ แล้วก็ความเชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คืออันนี้เนี่ยจะเราตำครั้งแรกของปีเนี่ย หมายถึงในช่วงปีใหม่นะคะ เราจะต้อง แยก ให้ บรรพบุรุษนะคะ แล้วก็การปั้นเนี่ย บรรพบุรุษเนี่ยจะลูกใหญ่ประมาณ เวลาเราแบฝ่ามือค่ะ ประมาณนั้น แล้วก็ จะให้ ตามจำนวน ลูกของเจ้าของบ้านนะคะ อย่างเช่นพ่อเป็นคน เคารพบรรพบุรุษในบ้าน ก็จะนับลูกของพ่อทั้งหมดค่ะ แล้วก็ปั้นจำนวนลูกให้เท่ากับจำนวน คนนะคะ ซึ่งการตำตามที่บอกว่าเราจะแยกไหว้บรรพบุรุษแล้วก็เพื่อที่จะบอกว่ามีลูกหลานกี่คนเนี่ย อันนี้เราจะไม่กินนะคะ อันนี้เราจะใส่ กระด้งแยกไว้นะคะ อันที่กินเราก็จะ แยกนะคะ อันนี้ก็คือได้แล้วนะคะ หลังจากที่เราล้างมือมาเนี่ย เราก็จะมาเตรียมใบตองค่ะ เพื่อที่จะปั้นเป็นลูกกันนะคะ เราจะใช้ไข่เนี่ยทามือเพื่อที่จะไม่ให้มันเหนียวมือมากค่ะ อันนี้ก็คือ มันตำในถุงนะคะ ก็จะค่อนข้างที่จะติดถุง ค่ะ อันนี้ก็คือเราจะดึง มาเป็นลูกๆนะคะ เอาตามความชอบของตนเองเลยค่ะ แล้วก็ม้วนเป็นกลมๆนะคะ แล้วก็ตอนใส่ใบตองก็จะบีบให้มันแบนๆ เพื่อที่จะให้ ตอนที่เราเอาปิ้งกินเนี่ย มันจะได้รับความร้อน ทั่วถึงกันค่ะ แล้วก็ใช้ความร้อนที่จะทำให้มัน อุ่นเนี่ย อุ่นหรือร้อนเนี่ย ในเวลาที่เท่ากันค่ะ ถ้าสมมติว่าเราใส่เป็นลูกกลมๆเนี่ย ข้างในมันอาจจะไม่ได้รับความร้อนแล้วก็ ไม่อร่อยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเรา ไม่เอาลูกกลมๆเนี่ย ไปบีบในใบตอง เราอาจจะบีบก่อนแล้วก็ค่อยไปห่อใบตองก็ได้ค่ะ เราก็จะปั้นไปเรื่อยๆนะคะ การตำของคนม้งเนี่ยจะใช้ ข้าวที่เราปลูกเองนะคะ ซึ่งอดีตเนี่ย นิยมเป็นข้าวเหนียวดำนะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็มีข้าวเหนียวขาวบ้างนะคะ ซึ่งข้าวเหนียวดำของชนเผ่าม้งเนี่ยจะนิยมปลูกเป็น ข้าวลืมผัวค่ะ ซึ่งข้าวลืมผัวเนี่ยนอกจากที่จะมีความเหนียวที่อร่อยแล้วเนี่ยยังมีความหอมหอมมากค่ะ หอมถึงขั้นที่แบบว่ามีตำนานเล่าว่า ไปไล่กันเนี่ยห่อข้าวเหนียวลืมผัวไป ผัวเนี่ยบอกให้เมียไปกินก่อน พอเมียไปกินก็อร่อยค่ะ กลิ่นหอมด้วย กินจนลืมผัวเลย ก็เลยได้ชื่อนี้มาค่ะ นี่เราก็จะปั้นไปเรื่อยๆนะคะ ในการทำในช่วงปีใหม่เนี่ย ก็จะมีคนที่ดึงเข้าดึงจั๋วออกมาเป็นลูกๆเนี่ยประมาณ2คน แล้วก็มีคนพับเนี่ยประมาณ3คนถึง4คนนะคะ เพื่อที่จะให้ทันต่อความร้อนที่ยังมีอยู่ใน ข้าวเหนียวที่เราตำไปนะคะ ค่ะ อันนี้ก็คือปั้นหมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปเราจะไปปิ้งกันนะคะ อันนี้เราจะปิ้งหลังจากที่กันตำเลย ข้อดีของการปิ้งหลังจากกันตำเลยเนี่ย เราจะได้กลิ่นใบตอง ที่ผ่านไฟค่ะ จะมีความหอมของใบตองนะคะ การปิ้งเนี่ยใช้เวลาไม่นานนะคะ ซึ่งที่บอกไปข้างต้นว่าจะใช้กินเวลาที่นั่งผิงไฟหลังทำกับข้าวเนี่ย อันนี้ก็คือถือได้ว่าเป็นอาหารว่าง เลยนะคะ เราก็จะปิ้งไปเรื่อยๆค่ะ ใบตองอาจจะดูไหม้นะคะ แต่ว่า หยัวข้างในเนี่ยไม่ได้ไหม้นะคะ ซึ่งการปิ้ง อันนี้คือปิ้งที่เราตำเสร็จเลยนะคะ ถ้าหลังจากที่เราตำเนี่ย ประมาณ 5-6 วันเนี่ย มันจะพองแล้วก็แตกออกมานะคะ ข้างนอกจะกรอบๆ ข้างในก็คือจะนุ่มแล้วก็ยืด เกือบๆเท่าชีสเลยนะคะ ใบตองเริ่มไหม้เยอะแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้ใบตองอีกใบหนึ่งมาลองปิ้งนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะ เริ่มมีเกรียมๆแล้ว แต่ว่าอันนี้เนี่ยด้วยความที่เรายังตำใหม่ๆนะคะ มันก็เลยใช้เวลาไม่นานในการปิ้งนะคะ แล้วก็มันจะไม่ค่อยพองมาก หลังจากที่เราปิ้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเตรียมน้ำผึ้งเพื่อที่จะกินจิ้มกับน้ำผึ้งนะคะ อันนี้ก็เป็นน้ำผึ้ง น้ำผึ้งเนี่ยเรา ซื้อมานะคะ เพราะว่าเราไปหาไม่ได้ อันนี้ก็คือเราเป็นคนกินเองนะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิธีการทำจั๋วอาหารพื้นบ้านของชนเผ่าม้งค่ะ